โยสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ครับพบกับผมอีกครั้งนะ StormyKnight นะครับ จะมาลอง test Arena แบบ เยอะขึ้นนะครับ น่าจะประมาณได้ประมาณ 6-7 ปีนะครับ เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับสำหรับ account นี้นะ แต่ก็นะ ดาวแดงนี่แต่ละบ้านไม่น่าเข้าเลย มีแต่ทีม speed นะครับ ทำไมนิยมพีทน้ำกันจังล่ะ อันนี้ไม่ได้นะ เหมือนจะได้นะ เดี๋ยวผมลองบ้านนี้ดูครับ เอ้ยไม่ใช่บ้านนี้สิบ้านแฟรี่คิงน้ำนะเมื่อกี้ ไปไหนแล้ว เฮ้ โอเคนะครับ จะลองทีมนี้ครับ มังกรไฟนะครับ โพล่าลม โจ๊กลม ดีเคลมนะก็ดีเคลมตัดกิฟนะ จะเป็นเหมือนทีม หมดน้ำผมนะ แต่ว่า ก็จะใช้ เจ้า โพล่าลมเร่งนะครับ แล้วก็ มังกรลีโจ๊กปลาไม่มี buff ดาบนะครับ ข้อดีคือลบวิวได้ครับ อย่างเงี้ยถ้าเราเจอแฟรี่คิงน้ำ อีฟรีดน้ำ ฟินิกน้ำไอฟินิกไฟอย่างเงี้ยครับ สู้ยากครับ เห็นไหมครับ เราก็ลบ วิวออกนะครับ แล้วก็ ปึ้งรีเสร็จแล้วก็จกป่านะครับ เหลือนิกไฟ1ตัวนะ ค่อนข้าง ดีขึ้นนะครับ แต่ว่า damage เราน้อยลงนะ ปกติโจ๊กนี้หายแน่นอนนะครับ ก็จะ อันนี้บ้านถึกนะครับ บ้านถึกผมจะใช้เป็น ทีมนี้ครับ ถ้ามีอีฟรีดมืดเนี่ย ผมจะใช้ทีมไม่หลี speed นะครับ ก็คือ เขาไม่น่าจะเร็วกว่าโพล่าลมเรานะครับ ก็โพล่าลมลบ พูดไปไม่เห็นภาพนะ เดี๋ยวลองดู ผมเองก็ ยังไม่ถนัดเราก็ไม่ค่อยเข้าใจ ก็เลย ยังแยงๆนะครับ จากการที่เราใช้บอลลมลบมานี่ตอนนี้เป็นโพล่านะครับนะเห็นไหม ข้อดีกว่าบอลลมก็คือนี่คราวนี้ครับอีฟรีเขาอาจจะใส่ swift มานะครับหรือว่า ต้อง swift สิ เพราะว่าไม่งั้น speed เขาจะเลยโพล่าลมที่บวก130ได้อย่างไรนะถ้าไม่ swift แต่ไม่เป็นไรครับนี่ครับก็ win-win situation นะครับ กลางไปนะครับ มังกรลี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าติด ไม่ติด priest แสงแต่ว่า priest แสง stun นะครับ คราวนี้เขาไป swift ไม่มีเนเม แต่ถ้าเป็นเนเมอีฟรีดมืดเนี่ยมันจะลบเกราะแตกทั้งหมด คราวนี้ถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่โจ๊กเกอร์ลมเนี่ย จะทำ damage ได้เบาครับ แต่ถ้าเป็นโจ๊กเกอร์ก็ ทะลุไปครับนะ เหลือ2ตัวนะครับ อึด <laughs> นะครับ โอเคนะครับ2 beat นะครับ2 beat โอเคนะครับผมขอดูบ้านบนสุด เฮ้ย อย่างนี้บ้านนี้ก็ไม่ไวมากสินะครับ ก็เขาไม่มีตัวเร่งนะครับ ผมมีตัวเร่งก็คือบอลน้ำนะครับบอลน้ำ160มี speed 24 ฉะนั้นแก้วไฟเขาไม่น่าจะไวกว่าบอลน้ำผมนะครับ เราก็ใช้บอลน้ำเสก debuff ท่า3แล้วก็เอา เจ้าแก้วไฟเนี่ยล้าง buff นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันครับ น่าแหม เขาก็เลยมั่นใจนะครับ เพราะเขา4วิวนะครับ โอเค4วิวแล้วนะครับ เราได้เร่งนะ เราได้เร่งเราน่าจะมาครบนะครับ อย่างน้อยๆก็อีกไฟตายหนึ่งตัวแล้ววะ นะครับ โอเค ผมขอตีให้ตายดีกว่า ปางเขาให้ ปางเขาให้ ปางมาเขามึง4ที <laughs> งามไส้ไหมล่ะมึง <laughs> โอเคนะครับ เสก เชิบเชิบเชิบนะครับ ต้องตายแล้ว เอ้ย ลองไป3ทีม4ทีมแล้วเนาะ ผมจะลองพยายามลองให้เพื่อนๆดูจนครบนะครับ บ้านนี้น่าสนใจครับ จะให้เข้าใจลอง ผมจะลองทีมนี้อยู่เหมือนกันนะครับ คอนเซปต์ทีมนี้คือเป็นการเคาน์เตอร์รับ damage แล้วสะท้อนกลับไปนะครับ ให้เข้าใจก่อนว่ามังกรไฟมันจะตีหมู่นะครับ คราวนี้ทีมนี้ไม่มีเกาะแตกหมู่ใช่ไหมครับ มังกรตีหมู่เนี่ย เจ้าวูฟมืดมันจะสะท้อนนะด้วยท่านี้นะครับ 12% ของ Max HP นะครับ แล้วก็ ไอเนี่ยมันจะล็อก เจ้าโพไซดอนลมไม่ติด ไม่ติดฮัลโหล โอเค <laughs> นะครับ ท่านี้มันจะเป็นท่าหมู่คือบล็อก skill นะครับ ตีหมู่นะ ถ้าติดคีก็สะท้อนวูฟนะครับ ท่านี้ก็ตีหมู่ลบ buff ลบ buff บนหัวศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็3ตัวบนเนี่ยเป็นธาตุลมนะครับลมก็จะวางพีซน้ำทุกตัว 3 ตัวบนจะตีพีซน้ำมังกรจะตีหมู่นะครับ มี2ท่า ฉะนั้น ทุกตัวจะถูก วูฟมืดแหลกครับ และระหว่างที่ทุกตัวตีโดนวูฟมืด โอกาสลิงลมก็จะตีสวนนะครับ <coughs> ผมจะลองกด auto ดูนะ แบบเสียวๆเหมือนกันนะ ปึ้งนะ 6,000 กว่า แล้วโดนลิงลมตีเห็นไหมครับ เดี๋ยวดูมังกรไฟจะตายเร็วแค่ไหนครับ ผม slow motion ให้ดูเดี๋ยว เอ้มังกรไม่ใช่ท่าหมู่เลยแฮะ นะครับ ตายไป2แล้วอะ เนี่ยมันจะใช้ท่าหมู่รัวๆครับ แล้วก็ <laughs> พอใช้ท่าหมู่ก็จะมีโอกาสติดคลิใส่วูฟมืด โดน damage 5,000 6,000 อย่างเงี้ยครับ แล้วก็โดนโอกาสจะโดนลิงลมสวนแบบนี้นะครับ <laughs> เป็นต้นนะครับ ผมก็เลย เอ้ย พอลองใช้แล้ว ทีมนี้ใช้ได้เลยครับ แต่ถ้าเขาเป็นน้ำ3ตัวเนี่ย เราใส่ลมไป3 ใส่พัดลมไปแทนพิษน้ำครับ ทุกตัวจะตีใส่วูฟมืด <laughs> และตายเองนะครับ วาน้ำนี่ทีเด็ดเลยครับ ใช่ ผมจะหลีกเลี่ยงบ้าน speed นะ คือ speed ผมยังไม่แน่นพอนะครับ เดี๋ยวผมจะลองบ้าน speed ให้ดู <coughs> บ้านนี้ติดตรงไอ้เจ้าออนี่แหละครับ วางระเบิด ผมคิดแป๊บนึงนะ เพราะว่ามันมีระเบิดนะครับ ไม่เอาดีกว่าครับ อยากให้เห็นแบบจะจะมากกว่า โดนระเบิดตายตลกเข้าไปอีก หลังๆคนนิยมขี้ไฟเลยครับ กลายเป็น ทีเด็ดเลยนะ พยายามจะหา ทีมที่ test บ้าน จริงๆบ้านนี้ได้อะแต่ว่าสุดท้ายผมจะฆ่าเจ้าพรีสน้ำเขาไม่ได้ครับ <coughs> จะไปหวังพีซน้ำโดนสะท้อนจากวูบมืดตายก็จะยากไปนะครับ ผมดูกันว่ามีตัวไหนในธาตุลมที่ผมจะฆ่าพีซน้ำได้บ้าง ซึ่งไม่น่ามีนะ ไม่น่ามี ไม่น่าจะมีตัวไหน คิวเธอได้นะครับ ข้ามไป เหลือเวลา1นาทีเนี่ย เดี๋ยวเราลองหา จากการรีเวนต์ดูครับ จริงๆบ้านนี้ก็ทำได้แต่เสียเวลามากเลยเพราะว่าเขาฮิวแรงนะครับ <coughs> แบบนี้ก็แบบจริงๆแบบนี้ก็พอได้นะครับ เสียวๆนิดหน่อยนะครับ ก็ ไม่ work ไม่ work นะ ทีมอย่างนี้ต้องใช้วิธีบุกอื่นบุกนะครับ งั้นเพื่อนๆรอเป็นเพื่อนผมแป๊บหนึ่งนะ 3 ปีอยากให้ test ให้ครบทุกทีมนะ นิยมใส่ผิดน้ำจริงๆนะ โอเค ผมว่าดูหายากเดี๋ยวผมลองอีกทีมหนึ่งให้ดูก่อนแล้วกันครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ เหมือนจะมีทีมที่ลองทีมนี้ได้ ไปไหนแล้วล่ะ เอ หายไปแล้วครับ เดี๋ยวผมตี <coughs> ก็จะเหลือทีมนี้นะครับ ทีมนี้กับทีม นี้อีกแบบหนึ่งนะครับ จริงๆทีมนี้น่าลุ้นนะ เพราะว่า เหมือนลมผมจะถึกนะ ลมผมจะถึกกว่า <coughs> อ้าวอย่างนี้สวยเลยครับ เขาไม่เร่งนะครับ เขาไม่เร่งผมเร่งก่อนแล้ว <laughs> ก่อนไม่ได้เร่งนะครับ ก็ทีมนี้จะเป็นคอมโบนี้ครับ ที่เคยลง channel ไปแล้วนะครับ ไม่ขี้แฮะ งานช้ารีใหม่ แต่ข้อดีเขาก็คือ อ้าว โทษ ติดเลสหมดเลยครับ กลางมาอีกทีครับ แล้วก็เป่าดูครับ ตึมนะครับ เป่า2ทีครับหายเรียบ <laughs> เมื่อกี้ถ้าเขาออกหมด แต่ว่าก็ damage เขาเป็นลมนะ เป็นไฟนะ ตีลมเรา ยังไม่เจอบ้านที่จะ test ทีมวูฟมือให้ดูเลยครับ อันนี้จริงๆผมก็ test ไปแล้ว <laughs> ผม test เขาไปแล้วนะ คนคิวคนไทยด้วยนะครับ เจออีกแล้ว บ้านน้ำล้วนเนี่ย ลองครบแล้วนะ เหลือทีมนั้นทีมเดียวแล้วครับ ทีมไอ้ที่ผมบอกเพื่อนๆนี่แหละ ไอ้ แต่ทีมนี้มันจะไม่เหมาะกับการเจอแก้วไฟ เหมาะกับการเจออลมอะไรเงี้ย เฟรรี่คิงน้ำนะ ตอนผมเลือกทำเพราะว่าเจอเฟรรี่คิงน้ำเต็มกระดานเลยครับ หรือถ้าว่าต้องลองกับทีมนี้ซะแล้วนะครับ ไม่มีทางเลือกแล้วครับ ไม่เหลือบ้านให้ลอง <laughs> เดี๋ยวผมลองดูนะครับ แต่ว่าโกเลมลมนี่ค่อนข้างโหดเลยนะ ชิปเป่งแล้วครับ เออ เห็นไหมครับ นี่คือเลือดที่ อ้าว เอ้ย ทำไมตีแต่พัดลมเกาล่ะ <laughs> ติดคีใส่วูมนะครับ แล้วก็ <laughs> ตายไปนะครับ แต่ว่าพัดลม ผมไม่น่ารอดว่ะ เห็นไหมครับ ไอ้เจ้าเฟรรี่คิงน้ำจะตายแล้วครับ โป้งนะครับ โดนรี skill นะครับ แล้วก็ คราวนี้ก็เป็น turn ของ วูฟมืดแล้วนะ พัดลมผมจะโดนโกเลมตีตายแล้วครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ วิธีมันก็จะประมาณนี้ครับ คือ ลิงลมกับวูฟมืดนี่เป็นเพื่อนกันมานะครับ จากเขาเหรียญแสนนะครับ ใช่หรือวะ ไม่ใช่ ผมอยาก test บ้านนี้ให้เพื่อนๆดูอีกรอบอะ หาก่อน ชอบส่วนตัวไม่ได้เก่งอะไรเลยครับ คือบางทีเราสู้ speed เขาไม่ได้ไง เราก็เลยรู้สึกว่า อยากตีเขาบ้างอะไรเงี้ย น่าจะเหลือแค่บ้านนี้ครับที่เล่นได้ ผมเล่นแล้วกัน จะให้ดีคือต้องมีวิวกับชิลเยอะกว่านี้ครับ อันนี้ผมมีวิวชิลแค่ชุดเดียวครับ งานมาครับ แม่งดันเกาะแตก เออ มาดูแฟรี่คิงน้ำครับ ผมฆ่าใครก่อนดี ฆ่าอีฟีดน้ำก่อนดีไหม มันตีเจ็บสุดในทั้งหมดนี่แหละครับ ลงคนเดียวเลยนะ โกรธอะไรกันมาหรือเปล่าเนี่ย นะครับ ไม่ยากนะเห็นไหม แต่ไม่ชัวร์นะครับ ไม่ 100% แต่ว่าดีกว่าถ้าเรา speed ไม่ถึงนะครับ ก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลวครับ เนี่ยดูบีดวูบ บีดวูฟนี่เหยื่ออารมณ์เลย <laughs> โอเค น่าจะ เพียงพอนะเดี๋ยวอันอื่นๆผมค่อยๆนำเสนอแล้วกันนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกัน คือ ให้น่าเป็นอะไรที่ ผมเน้นสุดแล้วช่วงนี้นะครับ ก็คือให้มันคล่องตัวก่อนนะครับ จะได้เอามารีวิวอย่างอื่นให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ก็น่าจะมีหลายคลิปแล้วนะสำหรับ ตอนนี้นะครับ มีอะไรก็สอบถามผมเข้ามาแล้วกัน เดี๋ยวจะตีกิวอลด้วยนะครับ โอเค วันนี้สวัสดีครับ